กระเสียเคสตัวแม่เบิ่งแน่ดังหนูนี่ แม่ก็อย่างนี่ทั้งแปรทั้งบ่มีหยังบ่มีสันน้ำเขาจักเม็ด อยากงาม อยากเป๊ะอยากจึ้งคือเขา มันก็ต้องเสริมจึงๆค่ะคุณแม่
ได้เลยค่ะ ลูกสาวอยากได้จมูกจึ้งๆ เดี๋ยวแม่หมอจัดให้ แต่เราไปดูกันก่อนว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรเพื่อให้ลูกสาวได้จมูกจึ้งๆ สมใจนะคะ มาลองวิเคราะห์จมูกของลูกสาวก่อนนะคะ รูปหน้าตรงเนี่ยจะเห็นว่าจมูกเนี่ยไม่มีสันเลย พอมองดูด้านข้างนะคะ นอกจากจะไม่มีสันจมูกแล้วเนี่ยยังไม่มีปลายจมูกด้วยค่ะ จะเห็นว่าปลายจมูกเนี่ยสั้นตัดแล้วก็เชิดเหินขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อน้อยเนื้อบางมากๆด้วยค่ะซึ่งเคสนี้นะคะ หมอก็ได้เสริมจมูกด้วยเทคนิค Customized S-curve นะคะ รองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบเพื่อเพิ่มความละมุนและเพิ่มความหนาให้กับปลายจมูกค่ะ หลังทำทันทีก็จะมีอาการบวมแล้วก็อาการช้ำเล็กน้อยค่ะ หลังกลับบ้านไปนะคะ คนไข้บอกว่าไม่บวมไม่ช้ำเลย เหมือนไม่ได้ทำจมูก เหมือนเอาเฝือกไปแปะจมูกไว้เฉยๆ หลังทำจมูกดูมีมิติมากขึ้น แต่ยังคงความ slope ปลายพุ่งที่เป็นธรรมชาติอยู่ ไม่ได้เป็นแท่งแข็งๆ ส่วนตรงปลายจมูกเนี่ยมีความพุ่งโด่งแล้วก็ยาวขึ้น แต่ยังมีความละมุนเป็นธรรมชาติจมูกที่สวยที่สุดไม่ใช่จมูกที่โด่งที่สุด แต่เป็นจมูกที่เข้ากับใบหน้าของเรามากที่สุด นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เสริมจมูกโดยไม่ฝืนเนื้อของเราด้วย ซึ่งคนไข้แต่ละคนมีโครงสร้างที่แตกต่างกันเหมาะกับเทคนิคการเสริมจมูกที่ต่างกันไป ใครยังนึกไม่ออกว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนสามารถให้หมอประเมินได้ที่เมโทรคลินิกประตูน้ำค่ะ